สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 3 ตุลาคม 2563 ครับ เราแวะเอาต้นไม้ มาปลูกที่สวนเปงนิดหน่อยนะครับ ภารกิจแรก ปลูกมะขามเทศ พันธุ์เขียวยักษ์ไปแล้ว2ต้นครับ เดี๋ยวดูดิวันนี้เราจะปลูกหมดหรือเปล่านะครับ ต้นไม้ที่เอามา นี่นะครับ เราตัด ยอดของมะฮอกกานีนะครับ ก็ประมาณเสมอคางนะครับ ความสูงเฉลี่ยก็ประมาณ 160 นะครับ 150 ถึง 160 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะแตก ทรงพุ่ม ตามที่เราต้องการไหมนะครับ ภารกิจที่3นะครับ ปลูกต้นแดงคู่กับผักหวานป่านะครับ ปลูกเสร็จสิ้นแล้วนะครับจำนวน8ต้นนะครับ ปลูกไปในแถว เนี่ยครับ คู่กับพยุงคู่กับประดู่ป่ามะละกอไปเลยนะครับ คันดินข้างบ่อ ก็คิดว่าเขาน่าจะเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม การเจริญเติบโตกันนะครับ มาดูปลาในบ่อของเรานะครับ ให้อาหารไปเมื่อสักครู่ ปลาเต็มบ่อเลยนะครับ ลูกปลาเกิดใหม่เยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะลูกปลานิลนะครับ นี่เป็นบ่อฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ปลาเยอะเลยนะครับ ขนาดมีคนขโมยลักไปแล้วนะครับ ลูกปลาเกิดใหม่เยอะเลยนะครับ ดูขนุนครับ อันนี้ต้นไม้ครับ จากที่หญ้าปกคลุมไว้นะครับ แหวกออกมาเห็นหมดแล้ว โอ้ใช้เวลาพอสมควรเลย นี่ครับ ต้นมะริดนะครับ เมื่อกี้หญ้าขึ้นเต็มเลยไม่เห็นเลย นี่เราแหวกหญ้าหมดแล้วนะครับ
เยอะเลยนะ
นี่ครับมะริด
น่าจะเป็นหน้าเดินนะ หน้าเดินอะไร
จังหวะดีครับ มีแขกมาเยี่ยม อาศัยแขกช่วยตัดหญ้าเลย <laughs> นี่ครับมะลิของเรา งามดีทีเดียวนะครับ งามทุกต้นเลยนะครับ ไม่ตายนะครับ ไม่ตาย มะลิเรางามดีนะครับ อยู่รอดหมดเลยนะครับ เอาเลย ช่างโชคดีเสนี่กระไร นะครับ มาเยี่ยมรองอัตพลที่สวนก็จะเจอแบบเนี้ย <laughs> ดีครับดีแหมเห็นแล้วคันไม้คันมือเอาเลย ครับ คนรักต้นไม้ทั้งนั้น ครับน้องปอนบอกมันเขี้ยวนะครับ มีอีกตรงนู้นอีก3 ไร่ครับหญ้าเดี๋ยวให้ตัดอีก <laughs>